ที่หมู่บ้านชายทุ่งแห่งหนึ่ง มีสามีภรรยาคู่หนึ่งชื่ออึ่งกับจวง ทั้งสองอยู่กินกันเรียบง่าย อึ่งเป็นชายซื่อๆ ชอบทำงานหนัก ส่วนจวงเป็นหญิงใจบุญ ขยันเข้าวัดฟังธรรม ทำบุญไม่ขาด ทุกวันพระเจ้าวงจะชวนอึ่งไปวัด แต่เขามักปฏิเสธด้วยคำว่าเอาไว้ก่อน ยังไม่ว่าง วันหนึ่ง ขณะจวงนำอาหารไปถวายหลวงปู่ประจำวัด หลวงปู่กลับเอ่ยขึ้นว่า จงเตือนสามีโยมให้ดี อีกไม่นานจะมีเคราะห์ใหญ่เกี่ยวกับรถ ขอให้ระวังจวงรีบกลับมาบอกอึ่ง พร้อมพาอึ่งไปกุฏิให้หลวงปู่ตรวจดวงชะตา อึ่งก็ยังยักไหล่บอกดวงอะไร ใครจะไปรู้ดีไปกว่าเรา อย่าคิดมากไปเลย ไม่นานหลังจากนั้น ขณะอึ่งขับรถไปตลาด รถกระบะคันหนึ่งเกิดเบรกแตก พุ่งเข้าชนรถของอึ่งอย่างแรง คนที่เห็นต่างคิดว่าไม่น่ารอด แต่ปาฏิหาริย์มีจริง อึ่งเพียงแค่ถลอกที่แขนกับเจ็บสะโพกเล็กน้อย พอเดินไหว เมื่อกลับถึงบ้านเจ้าวงน้ำตาไหลด้วยความตกใจ รีบพาอึ่งไปกราบหลวงปู่ พร้อมกล่าวเสียงสั่นกราบขอขมาเจ้าค่ะ หลวงปู่เตือนไว้แล้ว แต่ผัวดิฉันไม่เชื่อ วันนี้ถึงได้เจ็บแบบนี้ หลวงปู่ยิ้มอย่างเมตตา ยกขันน้ำมนต์ขึ้นกล่าว กรรมบางอย่างหลีกไม่พ้น แต่อาบน้ำมนต์ตั้งสติเสียใหม่ แล้วจงเชื่อในความดี อย่าผลัดวันทำบุญอีกนะโยม ตั้งแต่นั้นมา อึ่งไม่เคยปฏิเสธจวงอีกเลยเวลาจวงชวนมาวัด